ปลายทางสถานี นครราชสีมา ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
Please.
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะ
The arriving train is the
คะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความ
local train number four two six from Ubon Ratchathani to Nakhon Ratchasima.
บันเทิง เราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่ สถานี รถไฟศรีขอรภูมินะ คะ
Passengers are traveling on this train.
ตอนนี้เราจะเก็บบรรยากาศ
Please kindly board on platform number one.
ที่ สถานีรถไฟศรีขอร ภูมิ ขบวนรถ
Thank you.
สี่สองหก นะคะ เส้นอุบลราชธานี นครราชสีมานะคะปกติเราจะถ่ายรถไฟอยู่ที่สุรินทร์หรือว่าบุรีรัมย์นะคะวันนี้โอกาสพิเศษของเรานะคะเราได้มาที่ ศรีขอรภูมินะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศในสถานีกันต่อเลยนะคะไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่สถานีศรีขอรภูมินะคะเดี๋ยวเรารอขบวนรถนะคะ ขบวนท้องถิ่นสี่สองหกนะคะอุบลราชธานีนครราชสีมานะคะ สักครู่นะคะทุกคน โอ้คนมารอรถเยอะเลยนะคะทุกคน เนี่ยปกติเราจะอยู่บุรีรัมย์หรือว่าสุรินทร์นะคะก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มาเก็บบรรยากาศในสถานีรถไฟศรีขอรภูมินะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน รถไฟกำลังจะมานะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอขบวนรถไฟเข้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศนะคะทุกคน คนเยอะนะคะ คนเยอะเลยทุกคน นู่น รถไฟกำลังจะเข้าสถานีนะคะ ขบวนสี่สองหกนะคะ
โปรดทราบที่การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขบวนสี่สองหกนะคะทุกคน
Attention please. Welcome to Sikhoraphoum State. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
ศรีขอรภูมิ station นะคะ
Thank you.
เพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะก็พาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่สถานีรถไฟศรีขอรภูมินะคะวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็เก็บบรรยากาศที่สถานีรถไฟศรีขอรภูมิขบวนรถ สี่สองหก นะคะขบวนรถอุบลราชธานีนครราชสีมาซึ่งออกจากสถานีศรีขอรภูมิ นะคะในช่วง เกือบ สิบห้า นาฬิกานะคะทุกคนเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ